เจนนี่มาเลย
น่ารักมาก
ช่วงนี้ทักทายกันสักหน่อยดีกว่าพร้อมแล้ว one two three
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 大家好
Namaste
เป็นลีลาการทักทายระหว่างซูเปอร์สตาร์แล้วก็เทรนเนอร์อุปกรณ์ชิ้นแรกมากันแล้วจ้า
โอ้โหลีลาการเล่นมายากลถ้าพร้อมแล้วไปเลย one two three โอ้โห
ยังไงคะ ขออีกหนึ่งรอบ ไม่มีปัญหาจัดให้อีกหนึ่งรอบ
โอเค ladies and gentlemen, one more time. Keep an eye. E R
เย้ Good job สุดยอด
น่ารักมาก ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you so much, thank you. เอาอย่างนี้ดีกว่ามาดูน้องโลมาเขาว่ายน้ำแบบเร็วกันเลยดีกว่า
จ๋า โอ้โห ไปแบบรวดเร็วกันเลย fast swimming ตามธรรมชาตินี่ว่ายเร็วกว่านี้ไหมคะ
หนึ่งร้อยสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะคุณขา
ชุดเมื่อสักครู่ถือว่าเราจำลองมาค่ะ
แน่นอนแต่ว่าในธรรมชาติว่ายทะลุบ่อออกไปเลย
จริงเหรอ
จริงสิ
โอเค
มาเรามาดูaction ต่อไปนะคะลีลาของการเดินแบบกันหน่อยดีกว่าถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย
โอเค they are supermodel. Let's see new world style.
Okay, ladies and gentlemen, please clap your hands together. Come on.
跟着安排手各位。
เด็กๆนะคะน้องๆนักเรียนช่วยกันปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากนะคะ นี่คือความน่ารักของน้องโลมานะคะ ที่สำคัญ
จ้ะ
น้องโลมาจะมีรูหายใจเปิดปิดด้วยอยู่ด้านบนค่ะคุณขา
อยู่ทางด้านบน
ถูกต้องสังเกตได้ง่าย ๆเลย
ใช้เป็นระบบไฮดรอลิกหรือว่ายังไงจ๊ะ
เป็นอัตโนมัติของเขาเลยคุณ
ไม่ใช่ใช่ เป็นตามธรรมชาติของเขา
อ่าถูกต้องแล้วนั่นเองนะคะมาช่วงนี้เดี๋ยวจะให้พวกเขาขึ้นมาโพสท่ากันด้วยค่ะคุณขา
โอเคส่งอุปกรณ์ come on one two three shall we give them a big big hand?
เสียงปรบมือด้วยค่ะ
Thank you.
ขอบคุณมากค่ะสำหรับเสียงปรบมือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูaction ต่อไปเลยเรียกว่าเป็นการ active ขึ้นมาหน่อยดีกว่า
ช่วงนี้จะเป็นลีลาการเล่นห่วงฮูลาฮูปหรือว่าฮูลาเชีย
Okay, ladies and gentlemen, keep an eye. One, two, three.
มาค่ะ
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh.
It's time for Africa.
Wow, they will show you how to play hula hoop and dancing. ส่งมือให้กับเทรนเนอร์ One, two, three. Please give a big, big hand.
Thank you for your support. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ
Oh my God, ladies and gentlemen, the next lovely day are balancing be spot on camera.
โอเคไททุนติงชิวฮันหาวค่ะล่ะ
Let's go!
是。
เอามาส่งคืนให้กับพี่เทรนเนอร์และขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อกันเลยค่ะคุณขาอะไรคะ
มายืนใกล้ๆกัน
เอาทำไมอะ
มีอะไรจะบอก
ว่ามา
ชุดนี้เสียงเพลงตื่นเต้นแบบนี้
อ่ะ
ดูลีลาสูงสูงกลางอากาศ
ขออนุญาตกดปุ่มลงมาก่อนได้ไหมมาเฮ้ย
ไปแบบ
อ้าว
ท่องคาถาไหมคาถานำนึกตก
อะไรเหรอ กันจะเอ้ย
เออเนี่ย
มาเลยเดี๋ยวกดปุ่มลงมาก่อน
ลงมาแล้ว
Okay, ladies and gentlemen, keep an eye. One, two, three.
Jumping and touching 还有一个
One more time.
OK，海豚跳高秀，一、二、三，
Bravo!
เป็นลีลาที่สุดยอดมากๆที่นำมาฝากน้องๆนักเรียนแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
แน่นอนค่ะเรียกว่าเป็นการสัมผัสลูกบอลกลางอากาศโดยใช้ปลายปากและคีบหางนั่นเอง
ชุดต่อจากนี้ไปมีอะไรมาฝากอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไป
อะอะไรคะ
ฮะ
แสดงความรักว่า very lovely
แสดงยังไงคะ
หอมแก้มกับพี่เทรนเนอร์ค่ะ
ให้คุณชิงหวนสิ้นเหนียนสื่อ
พร้อมแล้ว one two three hi อ่ะ
นี่นี่
อ่ะ
นี่ให้ทางด้านนู้นนะเขารอก่อน รอก่อน
รอก่อน
คุณน่ะรอก่อน ให้ลิซ่าก่อน เจนนี่ตังอีเซีย
Okay, ladies and gentlemen, then we explain the love to trainer by kissing. One, two, three.
เธออาย
น่ารักมาก
เจนนี่ถึงตาเธอแล้วพร้อม one two three up and kiss หนึ่งสองวักอ้าวเมื่อกี้ก็จะ
อ้าว
เมื่อกี้น้องก็จะขึ้นมาแล้วเนาะ
What?
ทำไมคะ
Oh, I know, I know, trainer.
ทำไม
Train cat, it is time massage.
น้อยใจนิดนึงขอมาตัวที่สอง
ถูกต้องค่ะ ขอนวดหน่อย โอ้โห สับสับเนื้อเต้นเลยเมื่อกี้
โอ้เอาใจด้วย
<laughs> น่ารักมาก โอเค Are you sure? One more time. One, two, three, hi. <laughs> Sorry.
ใครหัวเราะคะ
Oh my god.
เดี๋ยวจะไป
อะไรไงอะ
เทรนเนอร์เรียกแล้วเบื่อเทรนเนอร์เทรนเนอร์บอกกับเทรนเนอร์
แล้วทำยังไง
หอมแก้มท่านผู้มีเกียรติไหม
ลิเกมาเลยอ่ะ
เหนื่อยเนอะ
ขออนุญาตถามแป๊บนึงแล้วกันนะคะ หนูจ๋าอยากหอมแก้มสาวๆสวยๆไหมเอ่ย I would like to kiss something you girl. Kiss or not? โอเค
โอเค 他喜欢新闻小姐很漂亮
หอมแก้มกับผู้ร่วมสนุกดีกว่าค่ะสำหรับช่วงต่อไปนี้นะคะเราขออนุญาตนะคะ
จ้ะ
ขอผู้ร่วมสนุกขึ้นมาสองท่านนั่นเอง แต่ว่าช่วงนี้ค่ะตัดภาพมาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะ ผู้ร่วมสนุกจะขึ้นมา พร้อมแล้ว let's
Wow, smart tail! They are released mustache by nature.
ว้าว ในธรรมชาตินะคะ ถ้ามีการว่ายน้ำแบบนี้เรียกว่าเป็นการเตือนภัยนะคะ เด็กๆค่ะว่าเกิดอันตรายในฝูงของเขาแล้วนั่นเองค่ะ
中国啊，
中国人
对，慢慢走了，
สวัสดีค่ะ
跟我来了，再玩，这个的小姐，跟我来了，是这边，慢慢走了，OK。
Okay, wow, so beautiful girl. Okay, standing by, ladies and gentlemen. One, two, three, up and kiss.
ให้มอละปะปะละก็ได้หอมได้นะคะ
น่ารักมาก
我不是，
<laughs> นี่ <laughs> Thank you ขอบคุณค่ะ
谢谢，
น่ารักมาก so cute.
来了，
Okay, be careful.
谢谢，谢谢你，
Okay, ladies and gentlemen, please give your hand for volunteer.
Thank you.
ไปต่อกันเลยดีกว่าทางด้านหน้าเล
Wow, Tail Show.
ย Oh my God, they are really strong. ความแข็งแรงของหน้าท้องและครีบหางค่ะคุณ
ถูกต้องแล้วนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ความสามารถของน้องโลมา
ทำอะไรต่อคะ
ยังมีชุดนี้น่ารักน่ารักเช่นเดียวกัน
Okay, ladies and gentlemen, look over there. One, two, three.
Wow, they are executed falling in love.
Wow, so cute. น่ารักมากนะคะ เรียกว่าเป็นการแสดงความรักซึ่งกันและกันด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะชุดต่อจากนี้ไปยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ They can play soccer. I would like to kick the ball out of the pool.
Okay, ladies and gentlemen, show me your hand, please. One, two, three. ว้า
ไปข้างบนเลยสูงมาก
ว สูงมากนะ เป็นการเตะลูกบอลออกไปนั่นเองนะคะ แต่ว่าชุดต่อไปนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการ dancing กันสักหน่อยดีกว่าค่ะคุณขา
โอเคไปคุณเชี่ยว
Let's go. Hey, sexy lady.
เดี๋ยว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 ป้าแม่อ่ะเต้นโชว์ให้ฟังหมดเลยเต้นต่อไหม
เอาไปไหนอะคะ
กลับบ้านแล้วไม่มีใครโชว์แล้ว
ไม่ใช่คุณเรายังเหลืออีกหนึ่งชุดการแสดงเรียกว่าเป็นน้องโลมาสายพันธุ์ใหญ่สายประกวด
ยังไง
มีที่นี่ที่เดียวที่ Safari World
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะคุณขาจัดมา
Okay, now I will proudly present you the biggest type of dolphin in the world. One, two, three. Wow, come Dolphin
Wow, international trainer.
ไทยทุนสาแฮล Delfina Dolphin
มาหมดเลยนะจ๊ะน้องโลมาของเรานะคะ และขอต้อนรับพี่เล็กเงือกทั้ง สี่ ด้วยนะคะ ช่วงต่อไปนี้เราจะส่งน้องโลมาของเราไปทักทายท่านผู้มีเกียรติกันเลย
Okay, let them jump out of the water to greet you. One, two, three.
เสียใจให้ทุนดาวท่องเที่ยวกัน
再来一次，一二三。
Okay, one more time, let's go.
กระโดดได้ยิ่งใหญ่มาก
แน่นอน โอเค Ladies and gentlemen, please give your hand.
Thank you for your support. Thank you very much.
โอ้ขอบคุณมากนะคะสำหรับเสียงปรบมือช่วงนี้มาดูขนาดลำตัวกันเลยดีกว่าคุณ
Okay, let's see how big are they?
ว้าว one two three. Very big size five hundredกิโลกรัม or more.
น้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กว่ากว่ากิโลกรัมค่ะท่านผู้มีเกียรติคะ
แน่นอนค่ะ ช่วงนี้ส่งไปทางด้านซ้ายมือของเราหน่อยดีกว่าค่ะคุณ
Okay, this part. Put your hands up. Show me your hand, please. And don't forget to say hi. Hello.
Say hi. สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าท่านผู้มีเกียรติ
แน่นอนค่ะ คุณไปทางด้านนู้นด้วย น้องๆเยอะมาก
ไม่ไปเหรอคะ
เอาซะหน่อยแล้วกัน
อ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะ
เอาล่ะเด็กๆเสื้อขาวที่นั่งอยู่ตรงนี้ชูมือขึ้นมาหน่อยแล้ว โอเค ladies and gentlemen, show me your hand, please. Every time you say say hi, okay? One, two, three, say hi.
น่ารักมากค่ะซูเปอร์สตาร์ของเรานะคะ
แน่นอนค่ะแหมช่วงนี้นะคะไปทักทายกันแบบว่าเป็น action แรกเฉยๆเราจะโชว์กับความสามารถของเขาที่หลากหลายมากแน่นอนค่ะสำหรับช่วงนี้
ยังไงต่อดีคะคุณคะ
ให้ท่านผู้มีเกียรติจับตาดูให้ดี โอเค Ladies and gentlemen, first action, please standing by your camera. มาเลย
ชุดนี้เป็นลีลาแบบสบายๆแต่ว่าไม่ง่ายกันเลยทีเดียวค่ะ Opposite Show ค่ะ
Wow. Wow, very comfortable นะคะเป็นการว่ายน้ำแบบสบายๆนะคะ ที่สำคัญ
ถูกต้องค่ะ
น้องโลมาสามารถกลั้นหายใจในน้ำได้นานถึง สิบ นาทีเลย
สิบนาทีถือว่านานมากๆเลยทีเดียวนะคะ
แน่นอนค่ะสำหรับช่วงนี้ขึ้นมาทางด้านบนเด็กๆจ้าเสียงปรบมือให้กับพวกเขาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะต่อกันเลย
เร็วมากเลยคุณ
เซิร์ฟสเก็ตนะ
แน่นอนค่ะ เอาล่ะขึ้นมาประจำที่กันก่อนเลยดีกว่านะคะ ความยากความลำบากที่จะฝึกฝนเนี่ยมีมากมายเลย
Okay, this show is very special. Stand by your camera or mobile phone for this action.
โอเค ladies and gentlemen, keep an eye มาเลยค่ะสำหรับช่วงนี้เนี่ยเราจะเป็นการนะคะจำลองการสไลด์ทางด้านบนนั่นเอง
โอ้โห ยังไงดีคะคุณคะ
มาแล้วนะคุณจับตาดี
ว้าว รวดเร็วมากแบกันไห
โอ้โห
น
นึกว่าจะตกน้ำกันไปซะแล้ว โอเค Don't worry, ladies and gentlemen, the next action.
Yes.
Today we have special action for everyone. Please standing by your camera or mobile phone.
ช่วงต่อจากนี้ไปจะสุดยอดจะยิ่งใหญ่ขนา ดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะ
แน่นอนค่ะบอกไว้ก่อนว่าเป็นการดำฝ่าเท้าของพี่เทนเนอร์ไปอีกฝั่งด้วยความเร็วนั่นเองถ้าพร้อมแล้ว Water Ski Show
ว้าว
เร็วแรงไม่เกรงใจใครเลย
ถูกต้องดุดันไม่เกรงใจใคร
แน่นอนค่ะช่วงนี้ขึ้นมาทางด้านบนขอเสียงปรบมือให้กับเขาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you for your support. Thank you very much.
เอาอย่างนี้ดีกว่าขอความยากขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหม
จะยากยังไงดีนะคะมาแล้วค่ะนี่เลย
โอ้โห เขาเตรียมตัวมาแล้ว
เขาเตรียมความพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วสำหรับ action นี้กับการขี่เจ็ตสกีซีดู
ว้าวว้าวว้าว amazing
ไม่เท่านั้นคุณ
ยังไงคะ
กลับมาแบบซูเปอร์ฮีโร่ด้วย
ว้าว
ปอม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  Please clap your hands.
Thank you very much. Thank you for your support.
Okay, ladies and gentlemen, the next lovely special action for you.
Yes. Yes, the next show is more difficult. Keep your eye for this action. He can dive more than seven meters deep. Rocket show.
มาเลยค่ะสำหรับช่วงนี้ดำดิ่งลึกลงไปถึง เจ็ด เมตรแล้วขึ้นมาด้านบน พร้อมแล้ว Rocket Show
Yeah! Extravaganza!
Bravo! Oh my God, so good.
Yes.
Ladies and gentlemen, are you happy?
Yeah!
Oh my God, one more time. Are you happy?
Yeah!
If you're happy, please give a big, big hand.
Thank you.
สุดยอดมากแต่ว่าคุณเดียขาเราจะไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ
จ๋า ยังไงคะ
ถามก่อนอยากพูดอะไรไหม
เนอะ
Why?
อ๋อไม่ไปแล้วค่ะ อยู่หน้านี้
Oh my God!
They are balancing skill and this time for say thank you for everyone. Thank you for your support.
มาเลยค่ะเสียงปรบมือด้วยจ้า นี่แหละค่ะคือความน่ารักของน้องโลมานะคะสายพันธุ์ใหญ่สายพันธุ์ประกวดนะคะ หรือว่า Tragopus dolphin นั่นเองนะคะ
ค่ะ